สวัสดีครับ ผมซันจาก เอส ซี Film Crew นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในบูธของ Mercedes-Benz ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่จัดขึ้นที่ Impact Challenger Hall หนึ่ง เมืองทองธานีนั่นเองนะครับ ปีนี้ Mercedes-Benz นำรถมาให้พวกเราดูมากกันถึง ยี่สิบห้า รุ่น และไฮไลท์ของงานในปีนี้นะครับที่ Mercedes-Benz ได้นำมาให้เราชมกันนะครับก็คือด้านหลังของพวกเรานี้นะครับ เอ สองร้อย และ จี แอล เอ สองร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานมานี้นั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ก่อนที่จะไปถึงไฮไลท์ในบูธของ Mercedes-Benz นะครับ เรามาดูกลุ่มรถกลุ่มแรกที่เราจะพาทุกคนมาดูก่อนนะครับ ก็คือรถของ Plug-in Hybrid หรือ อี คิว Power นั่นเอง คันนี้เลยครับ จี แอล ซี สามร้อย อี นั่นเองครับ คันนี้ครับเป็นรถ Plug-in Hybrid ของ Mercedes-Benz นะครับ รถคันนี้นะครับจะมี roof line ที่ slope ลงไปเหมือนรถคูเป้แต่ยังให้ความเป็น เอส ยู วี ได้อยู่นะครับ พร้อมกับช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นมานะ ด้านหน้านะครับได้ เอ เอ็ม จี Styling นะครับ มีแถบโครเมียมให้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ Diamond Grille ซึ่งทำให้รถคันนี้ดูสวยงามมาก ๆ นะครับ ไฟหน้าของคันนี้นะครับได้ไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ได้แรงม้าถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และยังมาพร้อมกับตัว อี คิว Boost ที่เราสามารถเสียบชาร์จไฟได้ทำให้การตอบสนองของรถคันนี้แรงและเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปดูกันที่ภายในดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงครับ เข้ามาที่ด้านในของรถคันนี้นะครับ ก็จะมีความเป็น Mercedes-Benz ที่ชัดเจนมากๆ หน้าจอจะเป็นหน้าจอใหม่นะครับ ที่สามารถทัชสกรีนได้และเปลี่ยนจากตัว Swivel Wheel นะครับกลายเป็น Touchpad ละพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยทรง เอ เอ็ม จี นะครับ พร้อม Paddle Shift มาให้ ด้านซ้ายเป็นการ control ตัวเครื่องเสียงตรงกลางนะครับ และด้านนี้เป็นการ control ตัว Cruise Control นั่นเอง trim ด้านในนะครับ คันนี้จะได้มาเป็นไม้ ซึ่งก็ทำดูสวยงามมากเลย มันเป็นไม้ด้านๆนะครับ ไม่ใช่ไม้เงาๆที่เราวัยรุ่นนะครับ จะรู้สึกว่ามันแก่นะครับ เครื่องเสียงคันนี้ได้เครื่องเสียง Burmester ซึ่งดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถปรับจูนเพิ่ม ถ้าสมมุติเราโหลดแอป Burmester เข้าโทรศัพท์เรา เราก็สามารถปรับจูนตัวเครื่องเสียงตัวนี้ได้ถึงจุดสุดยอดเลยทีเดียว อ่ะภายในของตัว จี แอล ซี สามร้อย อี โฟร์ แมติก Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ก็สวยงามตามสไตล์ Benz อยู่แล้วล่ะ ไปเราไปดูรถกลุ่มอื่นกันครับ ถ้าเห็นสีแดงก็ต้องพูดถึงความแรงใช่ไหมครับ อันนี้คือรถกลุ่มสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาดูในบูธ Mercedes-Benz Thailand นะครับ กับรถ Mercedes เอ เอ็ม จี ครับ มาเริ่มกันที่คันแรกครับ คันนี้สีโดดเด่นมาเลยกับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที ห้าสิบสาม โฟร์ แมติก Plus โฟร์ Door นั่นเองครับ ชื่อยาวมาก ๆ เลยนะครับ ก็พูดถึงความ special ของรถมันนั่นแหละ เป็นรถ เอ เอ็ม จี จี ที นะครับที่มี สี่ ประตู และคันนี้รหัส ห้าสิบสาม ก็เป็นรหัสใหม่นะครับ ที่มาพร้อมกับเครื่อง หก สูบนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร และมาพร้อมกับระบบ อี คิว Boost นั่นเอง คันนี้เราเคยไปเจอกันมาแล้วที่เราไป test drive กันที่เขาใหญ่นะครับ ซึ่งดูสวยมากๆ ด้านหน้านะครับเป็น Panamericana Grille นะครับ ซึ่งก็เป็นสไตล์ จี ที เหมือนกับ เอ เอ็ม จี จี ที ที่เราไปรีวิวเลยนะครับ ตัวสเกิร์ตด้านล่างก็เป็น เอ เอ็ม จี Styling ทั้งคันนะครับ ไฟหน้าเป็น Multi Beam แอล อี ดี ด้านข้างล้อของคันนี้นะครับ เห็นเลยใหญ่มาก ใหญ่มากๆนะครับ เป็นลายที่ล้อมาจากตัว เอ เอ็ม จี จี ที ซี นั่นเอง ไปเรามาต่อข้างนู้นครับ หมุนกลับมาครับ คันนี้เราเคยขับมาแล้วสนุกสนานมาก ๆ กับ Mercedes เอ เอ็ม จี ซี สี่สิบสาม นะครับ แต่ตัวที่เราไปขับเป็นตัวซีดาน อันนี้เป็นคูเป้ สอง ประตู คันนี้นะครับมีแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดที่ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับสนุกมากเสียงเพราะมาก ๆ นะครับ ด้านหน้าเป็น เอ เอ็ม จี Grille นะครับ แถบใหญ่ ๆ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็ เอ เอ็ม จี Styling ทั้งคันเหมือนกัน และไฟ Multi Beam แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ล้อเป็นล้อ สิบเก้า นิ้วนะครับ และเบรกเจาะรูมาจาก เอ เอ็ม จี เลย ภายในเราเคยเห็นไปแล้ว ถ้าใครยังไม่เคยดูไปกดดูได้ที่ปุ่ม ไอ ด้านบนนะครับ ไปต่อครับ คันนู้นครับ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที ซี Roadster นั่นเองครับ คันที่เราไปขับเป็นสีขาวนะครับ คันนี้เป็นสีดำดูสวยดูดุมากๆ ตัดกับเบรกสีแดงนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของ Mercedes เอ เอ็ม จี ได้เครื่อง สี่จุดศูนย์ ลิตร วี แปด นะครับ Bi Turbo และเสียงเสียงของมัน เพราะมากๆ เอาเสียงขึ้นมา นั่นแหละครับ เสียงมันคือเสียงที่ดีมากจากเครื่อง วี แปด นะครับ และสามารถเปิดประทุนได้ด้วยนะ ซึ่งคือเท่และ cool มากๆ ไปต่อสุดท้าย กับคันนี้ครับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ก็เป็นรถเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ จี ที ห้าสิบสาม ที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ แต่อยู่ในรูปโฉมของ ซี แอล เอส คันนี้นี่พี่ๆ G-Moss และพี่ๆ Waffle Guy เขากำลังคุยกันอยู่ เราไม่ไปยุ่งกับเขาแล้วกันนะ คันนี้ได้ styling เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ด้านข้างเขียน Turbo โฟร์ แมติก Plus เพราะว่าคันนี้ได้ระบบ โฟร์ แมติก Plus ที่เยี่ยมมาก ๆ จาก เอ เอ็ม จี นะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า Multi Beam แอล อี ดี เหมือนเดิมเลยครับ จากที่เราไปดูตัว ซี แอล เอส สามร้อย มานะครับ ตัว ซี แอล เอส ก็จะเป็น Sport Coupe นะ คันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็น styling เดียวกันแค่เปลี่ยนชุดแต่งจาก เอ เอ็ม จี Dynamic เป็น เอ เอ็ม จี แท้ ๆ ได้ เอ เอ็ม จี ดี เอ็น เอ มาเต็ม ๆ นะครับ และเสียงท่อนะครับ เพราะมาก เพราะมาก ๆ จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราถ้ามีโอกาสเราจะขอ Mercedes-Benz ไปลองขับ แล้วเราไปทำรีวิวกันเต็ม ๆ นะครับ ไปเราไปดูรถไฮไลท์ของงานในวันนี้ครับ และคันนี้นะครับรถไฮไลท์ตัวใหม่ที่เราบอกไปนะครับ เอ สองร้อย เพิ่งเปิดตัวใหม่สดๆร้อนๆเลย ตัวนี้เป็นตัวประกอบในประเทศแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทในตัว Progressive นะครับ ตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง มาดูภายนอกของคันนี้นะครับ คันนี้ด้านหน้านะครับได้เป็น Diamond Grille มานะครับ ซึ่งก็ทำให้รถคันนี้ดูสวยมากๆ ดูเด่นมากๆ ด้านล่างนะครับเป็นลิฟต์โครเมียมมาให้นะครับ ด้านล่างตรงนี้นะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อของคันนี้นะครับได้ล้อ สิบแปด นิ้วมานะครับ เป็นลาย เอ เอ็ม จี ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นแล้วจะรู้สึกว่ามันแปลกๆหรือเปล่า ล้อของคันนี้นะครับถูกดีไซน์มาเพื่อให้มัน aerodynamic มากที่สุดนะครับ เบรกของคันนี้ได้เบรกธรรมดานะครับ ได้ปั๊ม Mercedes-Benz มาให้นะครับ มาด้านข้างครับ ขอบตรงนี้เป็นโครเมียม มือจับเป็นโครเมียม และด้านหลังของคันนี้ครับ A-Class ทรงใหม่ A-Class ปกติที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นรถแฮชแบ็กใช่ไหม แต่ A-Class รอบนี้นะครับ เอ สองร้อย นำมาเป็นรูปโฉมของซีดานนั่นเอง ด้านหลังไฟก็จะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ และเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว เอ สองร้อย คันนี้ว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันครับ เข้าไปที่ภายในของ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic คันนี้แล้วนะครับ ก็จะได้ความเล็กกระทัดรัดนะครับ จากรูปทรงของรถ A-Class และคันนี้เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ก็จะ ได้ Design Language รุ่นใหม่จาก Benz ไปเกือบหมดแล้วล่ะ ตรงกลางนะครับ มี Piano Black มาให้นะครับ พร้อมกับที่เก็บของตรงนี้ วางแก้วได้เสียบ ยู เอส บี ซี ได้ตรงนี้นะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็น Piano Black นะครับ หน้าจอหน้าจอของคันนี้ ด้านหน้าเป็นหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นหน้าจอ สิบ นิ้วเหมือนกัน ยาวมาเลย ทำให้คันนี้ดูหรูดูแพงมากๆ แดชบอร์ดครับ แดชบอร์ดเป็นแดชบอร์ดสองชั้นนะ อันนี้จะเป็นบุนุ่มมาให้แล้ว ด้านบนก็บุนุ่มมาให้เหมือนกัน เออ เป็นตามสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ Headroom ด้านใน ถึงจะเป็นรถเล็กนะครับ แต่ว่าทำได้สบายมากๆ ผมไม่ได้ตัวสูงมากนะ Ambient Light ของคันนี้นะครับ มีมาให้ถึง หกสิบสี่ สีให้ครบถ้วนมากๆ และสิ่งที่เจ๋งที่สุดเลยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz ตัวเล็กที่สุดที่ให้มาก็คือ Pilot Park Assist นะครับ ก็คือเราสามารถ ปล่อยให้ตัวรถเนี่ยเข้าจอดอัตโนมัตินะครับทั้งสามารถจอดได้ทั้งขนานนะครับ แล้วก็เข้าซองได้ด้วยนะครับ และนี่นะครับคือ เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้กับเจ้า จี แอล เอ สองร้อย ครับไปครับ และรถไฮไลท์คันต่อไปที่เราจะพาทุกคนมาดูกันนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยครับ จี แอล เอ สองร้อย ครับ คันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic นะ มาเรามาดูด้านนอกกันดีกว่าว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ด้านนอกของคันนี้นะครับความที่เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะมีรูปโฉมที่ได้ styling ของ เอ เอ็ม จี Dynamic มาอยู่แล้วนะครับ Diamond Grille ข้างหน้ามีมาให้นะครับ มี detail เล็กๆ น้อยๆ ก็คือ ตรงนี้ปกติมันก็จะเป็นแผ่นเดียวไปเลย ตรงนี้มีขีดๆให้ ก็ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นและแตกต่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้าคันนี้ได้ แอล อี ดี High Performance มาให้นะครับ มี Daytime Running Light มาให้ อย่างนี้ อ่า เป็นทรงรุ่นใหม่ของ Mercedes เอส ยู วี มันก็จะมีความโค้งลงมานั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างครับ คันนี้นะครับได้ล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็นล้อทรงเดิมนะครับ ที่เราบอกว่าเอาไว้เพื่อ Aerodynamic นั่นเองนะครับ มาดูที่ด้านหลังครับว่าคันนี้เป็น จี แอล เอ นะครับ ด้านหลังของรถคันนี้นะครับ จี แอล เอ สองร้อย เป็นดีไซน์ใหม่นะครับของ จี แอล เอ ตัวไฟนะครับเป็น แอล อี ดี มีความคล้ายคลึงกับตัว จี แอล ซี รุ่นพี่ของมันนะครับ มาเป็นวงกลมๆอยู่ในนี้นะ ด้านหลังของคันนี้มี เอ เอ็ม จี Styling Pack นะครับ Diffuser มีมาให้นะครับ ท่อโครเมียมมีมาให้นั่นเองนะครับ ส่วนที่เปิดฝาข้างหลังครับ คันนี้เสียดายครับ ยังเป็นการเปิดแบบมืออยู่นะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้า ก็รอว่าตัวต่อๆไปจะมีไฟฟ้ามาให้หรือเปล่า ด้านในนะครับ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับว่าเป็นยังไงครับ และนี่คือภายในของ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นภายในใหม่นะครับที่ค่อนข้างคล้ายกับตัว เอ สองร้อย ที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ ก็มีหน้าจอกว้างๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีระบบหน้าจอใหม่ที่เป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ที่เราสามารถพูดสั่งงานกับมันได้นะครับ ด้านในของคันนี้นะครับเหมือนกับ เอ สองร้อย แทบจะทุกอย่างมี Ambient Light ให้ หกสิบสี่ สีนะครับ คันเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะครับ แต่คันนี้เรามีเปิดให้ดูแล้วนะครับ ความแตกต่างของคันนี้นะครับก็คือจะมี trim ที่เปลี่ยนไปจากบุธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับที่มี Ambient Lighting ให้ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ จี แอล เอ สองร้อย ใช้เครื่องยนต์เหมือนกับ เอ สองร้อย ก็คือ สี่ สูบนะครับ หนึ่งจุดสาม เทอร์โบนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ พ่วงมากับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch แบบ เจ็ด speed นะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้เลย แต่ว่าก้านมันก็จะค่อนข้างดูเล็กลงกว่าตัวปกติที่เราเคยเห็นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี Stitching สีแดงนะครับ ตรงเบาะก็เหมือนกับคันเมื่อกี้แหละ ก็สามารถปรับได้ทุกอย่างเลยเนี่ยมีความนุ่มสบายดีมากเลยครับ คันนี้มีฐานล้อที่ยาวกว่าตัวปกติ ตัว roof line ด้านหลังจะต่ำลงกว่าตัวเก่า แต่ว่าเขาปรับองศาของเบาะใหม่ทำให้ headroom กับ legroom ยังมีเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับ และนั่นก็คือภายในทั้งหมดนะครับของเจ้า จี แอล เอ สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic นั่นเองครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปบูธ Mercedes-Benz กันข้างนอกครับ และนั่นคือทั้งหมดของบูธ Mercedes-Benz ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาดูรถในงานนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับในงาน Motorexpo ที่ Impact Challenger Hall หนึ่ง นะครับ เมืองทองธานี มาได้ตั้งแต่วันที่ สอง ถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ
และยังพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz นะครับ ทาง Mercedes-Benz ได้จัดงาน Starface สองพันยี่สิบ นะครับ The Greatest Offers นั่นเองนะครับ กับโอกาสครั้งสำคัญที่ลูกค้าและผู้สนใจรถ Mercedes-Benz นะครับ จะได้สัมผัสและเป็นเจ้าของยนตรกรรมจาก Mercedes-Benz นั่นเอง พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ ข้อเสนอเดียวกันกับในงาน Motorexpo ไปได้เลยครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศเลยครับ
และนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand นะครับ ที่ให้เรามาถ่ายในงาน Motorexpo นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเชิญครับ